ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น16อีกแล้วซึ่ง เป็นแนวทาง 16 กันยายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะ เราไป ชมกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดเดียว3ตัวท่านผู้ชม259 259 3ตัว259นะ259เดี๋ยวทันที่แล้ว356เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน259ต่อไป ครับผมใบนี้ บ้านไผ่เมืองพล86 87 96 97 26 27 36 37 8ชุดนะ8ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10ล่าง ดับ10ล่าง เบ่งปันดับ0นะเบ่งปันดับ0เบ่งปันดับตัวเดียว0ดับ0ตัวเดียว ก็ เป็นแนวทางดับ10ล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง เด่นล่างนะอดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม3 4 5 6 7 9 3 4 5 6 7 9 6ตัวนะเบ่งปัน6ตัว ต่อไปครับผม ใบนี้เด่นล่างเด่นหน่วยล่าง5ตัว จากฝั่งซ้าย ไปขวา0 5 7 8 9 0 5 7 8 9นะ0 5 7 8 9ก็เป็นแนวทางเด่นหลักหน่วยล่าง ต่อไป ครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ครับสตางค์ ดับคู่2ตัวล่าง ดับคู่2ตัวล่าง ก็แบ่งปันดับ10คู่นะ แบ่งปันดับ10คู่ 6 0 1 5 3 1 4 4 9 9 5 7 0 2 8 6 2 8 7 3นะ10คู่นะ10คู่ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะแนวทางที่ประพันธ์มาก็ สรุปแล้วผ่าน ไปต่อ ต่อไป หญิงลีนะท่านหญิงลี แบ่งปันดับ10บน แบ่งปัน ดับ6 2 0 1 3 5 9 7 6 2 0 1 3 5 9 7เหลือเด่นหลัก10 48เหลือเด่น48นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทาง2ตัว2ตัวบลอนะ2ตัวบนล่างอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ <coughs> ทกทีครับนะ31 32 35 36 61 62 68 69 93 95 97 98 51 52 54 56นะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยสิบหน่วยแบบ2ตัว แบบ2ตัว ก็แบ่งปัน05 05นะ อดีตยาวๆนะอดีตยาวๆเนาะ แนวทางที่แล้ว83แนวทางใหม่นี้ก็ให้มาที่0กับ5นะ0กับ5เนาะ2ตัว ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับระเด่น เด่นล่าง2กับ3 2และก็3 2แล้วก็3นะ2ตัวระเด่นนะ2กับ3 10หน่วย10หน่วยล่างนะ10หน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบน แบบ6ตัวนะท่านผู้ชมเนาะอดีตก็ผ่านนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้470 369 473 470 369 6ตัวนะ6ตัวให้พิจารณา ไปต่อ ครับผมใบนี้10ล่างดาบ10ล่างดาบนะ ดับ8ดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างแบ่งปัน7ตัวเดียว แบ่งปัน7ตัวเดียวนะ ตัวเดียว7แบ่งปัน7ตัวเดียว หลักหน่วยล่างดาบนะไม่ใช่เด่นนะดาบนะ นาคิโน ดับเต็ม110หน่วย ก็อดีตก็สรุปแล้ว ผ่านนะท่านไม่ใช่ดาบนะเด่นนะเด่นนะ ดับเด่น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 ดาบนะท่านก็บางครั้งก็ เราสลับกันก็ขออภัยด้วยนะ ในท่านใหม่นี้ครับ012 3456 012 3456 7ตัวนะนาคิโน นาคิโนมอเตอร์ไซค์เนาะ ต่อไปครับตัวเดียวชุน ตัวเดียวชุนชุนตัวเดียวนะ ท่านก็แบ่งปันว่าชุน9ตัวเดียวเนาะ ชุน9ตัวเดียวนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชุน9ตัวเดียวขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ไปต่อครับผม นาคิโน นาคิโนนะ เราไปชมอดีตที่แล้วก่อน เราค่อยไปชมแนวทันใหม่ สรุป แล้วดับผ่าน ดับคู่สองตัวบนนะดับผ่านนะท่านผู้ชมนะดับผ่าน ดับผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับ2ตัวบน 09 18 27 36 45 54 63 72 81 90 90 เนาะคู่ดับ นาคิโนนะดับคู่2ตัวบน ต่อไปครับผมน็อกซี่เบ้งปัน ครบ2ตัว2สูตรครบ2ตัว10หน่วยแนวทางใหม่นี้ครับ58 59 58 59 8 5 8 9นะกลับตัวด้วยนะ กลับตัวด้วยนะ8 5 8 9 9 5 5 9เนาะ ต่อไปครับผม ใบนี้กระเด็นบนตัวเดียว แนวทาง บนล่างตัวเดียวนะแบ่งปันศูนย์นะ แบ่งปันศูนย์ตัวเดียวท่านผู้ชมเอ้ย ก็ ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่ได้สอบ ผ่านมาแล้วก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ขอบคุณอย่างมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ท่านนี้ ดับ บนดับบนนนทรีนะ อดีตที่แล้วหลุดไป หลุดนะอดีตที่แล้วหลุดไป ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันหนึ่งนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งตัวเดียวเบ่งปันตัวเดียวหนึ่งเบ่งปันหนึ่งตัวเดียว ดับบนดับหนึ่งตัวเหลือเก้าตัว ท่านแบ่งปันให้ดับตัวเดียวหนึ่งก็เหลือเก้าตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้นะใบนี้นะ ใบนี้ครับผมดับล่างนนทรี ดับล่างผ่านนะ ดับล่างผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ ดับ3นะ แบ่งปันดับ3 1ตัว ดับ3 1ตัว ต่อไปครับผมใบนี้คุณพี่พรครบ10หน่วยบุญ1 2 4 5 6 1 2 4 5 6นะ จับคู่1 2 1 4 1 5 1 6 1 8 2 4 2 5 2 6 2 8 4 5 4 6 4 8 5 6 5 8แนวทาง2ตัวบน ก็เป็นแนวทางครบ10หน่วยบนจับคู่ ต่อไป ครับผมใบนี้ปันปัน3 3สูตร สูตรที่1 9สูตรที่2 3 5สูตรที่3 4 8จับคู่จับคู่9 4 3 9 4 5 9 8 3 9 8 5นะปันปัน ปันปันเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง เทพบันลือ ก็แบ่งปัน2กับ5 0 2 1 2 3 2 5 2 6 2 5 0 1 5 3 5 6 5 1 0 1 6 6 0 6 3นะ ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบนล่าง2ตัวบนล่าง ก็0 1 0 5 0 7 0 8 0 9 1 5 1 7 1 8 1 9 5 7 5 8 5 9 7 8 7 9 8 9นะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับเต็มล่าง ดับเต็ม0ดับเต็ม6ดับเต็ม4ดับเต็ม5ดับเต็ม8นะท่านผู้ชม สรุปแล้วก็ดับไปหลายแต้มนะดับเต็ม0เต็ม6เต็ม4เต็ม5เต็ม8สรุปแล้วดับไป5แต้มเหลือแต้ม1เต็ม2เต็ม7เต็ม8เต็ม9นะโทษที เหลือเต็ม1เต็ม2เต็ม7เต็ม9แล้วก็แต้ม อะไร เต็ม3เต็ม3นะดับไป5แต้มเหลือ5แต้ม ต่อไป ครับผม ใบนี้เอ้ยหลัก10ล่าง10ล่างแบบ4ตัว5 6 8 9 5 6 8 9นะ5 6 8 9เนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 8 9แนวทางที่แล้ว3 4 6 7ต่อไปครับผมใบนี้เอกเมืองยาชุดเต็นบน09 00 02 04 19 10 12 14 39 30 32 34 59 50 52 54เอกเหมือนยา เอกเมืองยานะ ครับผมยายผาเบงปันวิ่งตัวเดียวเนาะวิ่งตัวเดียว5ก็เบ่งปันเด่นบนรองล่างนะการล่างด้วยนะ ยายผา วิ่งตัวเดียว ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม